ถ้าคุณดื่มน้ำแบบนี้นะคะจะช่วยบำรุงไตได้ดีแบบสุดๆเลย ไตเนี่ยเป็นอวัยวะที่สำคัญของร่างกายนะคะ หน้าที่หลักๆของไตก็คือขับของเสียออกมาในรูปของปัสสาวะ สร้างฮอร์โมนสำคัญสำคัญก็คือฮอร์โมนที่ช่วยกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดแดง แล้วก็ฮอร์โมนที่เกี่ยวกับการควบคุมความดัน รวมไปถึงการปรับสมดุลกรดด่างต่างๆของร่างกายนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่ไตของเราเนี่ยมีปัญหาไตเสื่อมไตวาย หรืออาจรุนแรงถึงขั้นต้องฟอกเลือดเนี่ยจะเป็นอะไรที่กระทบกับร่างกายกระทบกับหลายๆระบบในร่างกายมากๆ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเรียนรู้เกี่ยวกับการบำรุงไตชะลอไตเสื่อมจึงเป็นอะไรที่จำเป็นและก็สำคัญที่จะต้องเรียนรู้มากๆนะคะ ดังนั้นในคลิปนี้เนี่ยพี่กานต์มี สาม เคล็ดลับในเรื่องของการดื่มน้ำเพื่อที่จะช่วยบำรุงไตชะลอไตเสื่อมนะคะ ใครสามารถทำได้ทุกข้อพี่กานต์รับรองเลย มันจะสามารถที่จะเพิ่มค่าไตทำให้ไตเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น ใครอยากรู้แล้วว่ามีเคล็ดลับอะไรบ้าง ตามไปดูกันในคลิปนี้เลยค่ะ เริ่มกันเลยกับเคล็ดลับที่หนึ่งนะคะ ก็คืออยากให้พวกเราเนี่ยเลือกดื่มน้ำเปล่าเป็นหลัก หรือดื่มเครื่องดื่มที่ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลนะคะ หลายๆคนน่าจะทราบแล้วว่าสาเหตุหลักๆของการเกิดไตวายไตเสื่อมเนี่ยเกิดจากเบาหวานนะคะ หรือเรียกว่าเบาหวานลงไตนั่นเอง ซึ่งถ้าหากว่าเราเนี่ยสามารถที่จะควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีเนี่ยมันก็จะลดความเสี่ยงของการเกิดเบาหวาน ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคไต และสามารถช่วยบำรุงไตได้นะคะ ช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญเอาน้ำตาลเนี่ยมาใช้เป็นพลังงานได้เยอะขึ้น ลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีนะคะรวมไปถึงเครื่องดื่มต่างๆที่ไม่ได้มีส่วนผสมของน้ำตาลนะ ยกตัวอย่างเช่น ชาเขียวไม่เติมน้ำตาล ชาจีน ชาอูหลงนะคะ ในกลุ่มนี้เนี่ยเขาจะช่วยลดคอเลสเตอรอลหรือว่าลดไขมันในหลอดเลือดนะคะ เมื่อไหร่ที่หลอดเลือดไม่มีไขมันไปอุดตัน มันจะทำให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงไตได้ดีขึ้น ช่วยบำรุงไตได้อีกทางหนึ่งด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นกับเคล็ดลับแรกเลือกดื่มน้ำเปล่าเป็นหลัก รวมไปถึงเครื่องดื่มหรือว่าชาต่างๆที่ไม่เติมน้ำตาลนะคะ มาถึงเคล็ดลับที่สองนะคะ ก็คือดื่มน้ำในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ วันหนึ่งเนี่ยอยากให้พวกเราเนี่ยดื่มน้ำให้ได้สักประมาณ สองถึงสองจุดห้า ลิตรนะคะ หรืออาจจะพิจารณาตามสีของปัสสาวะก็ได้นะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่สีของปัสสาวะเริ่มรู้สึกว่าเป็นสีเหลืองเข้มมากๆเนี่ยก็แสดงว่าเราเนี่ยดื่มน้ำน้อยจนเกินไป หรืออาจจะพิจารณาในเรื่องของกิจกรรมที่เราทำหากว่าวันนี้ออกกำลังกายเยอะทำงานกลางแจ้งหรือว่าเสียเหงื่อเยอะนะคะ อันนี้เนี่ยก็อาจจะต้องดื่มน้ำมากขึ้น ถ้าหากว่าใครอยากรู้ว่าปริมาณน้ำที่เราควรดื่มในแต่ละวันแบบละเอียดนะคะ ก็สามารถที่จะคำนวณได้โดยการใช้น้ำหนักตัวคูณ สามสิบ คูณ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ ก็จะได้มาเป็นปริมาณน้ำที่ควรดื่มคร่าวๆในแต่ละวันนะคะ แต่ใดๆก็คือต้องพิจารณาในเรื่องของกิจกรรมแล้วก็สีของปัสสาวะร่วมด้วยนะคะ คนก็มีคำถามต่อว่าแล้วถ้าหากว่าเราเนี่ยดื่มน้ำมากกว่า สองจุดห้า ลิตรนะคะ บางคนอาจจะดื่ม สี่ ลิตร หรือว่าอาจจะดื่ม ห้า ลิตรต่อวันเนี่ย มันจะเป็นผลดีหรือว่ามันจะเป็นผลเสียต่อไตยังไง ถ้าหากว่าเราเนี่ยดื่มน้ำเยอะจนเกินไปนะคะ อันดับแรกเลยก็คือจะทำให้ไตเนี่ยต้องทำงานหนักมากยิ่งขึ้น เพราะว่าไตเนี่ยมีหน้าที่ในการรักษาสมดุลน้ำในร่างกายนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่น้ำในร่างกายของเราเยอะเกินไปเนี่ย ไตก็จะต้องทำงานหนักเพื่อเอาน้ำเหล่านี้เนี่ยออกจากร่างกายในรูปของปัสสาวะนะคะ ต้องทำให้ไตทำงานหนักมากขึ้น อันนี้ก็อาจจะทำให้ไตเนี่ยแย่ลงได้เร็วมากยิ่งขึ้น และอีกอย่างหนึ่งที่อันตรายมากแล้วก็อันตรายถึงชีวิตเลยทีเดียวก็คือ เวลาที่เราดื่มน้ำเยอะจนเกินไป สี่ ลิตร ห้า ลิตร หก ลิตร ประมาณนี้ อาจจะทำให้ไปเกิดการเจือจางของเกลือแร่ในร่างกายนะคะ ที่สำคัญคือเกลือแร่โซเดียม ถ้าหากว่าเกลือแร่โซเดียมต่ำจนเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้เรามีอาการทางสมองนะคะ อย่างเช่นมีอาการมึนงงคลื่นไส้อาเจียน หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาสมองบวม ชักและเสียชีวิตได้นะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่อันตรายมากๆ เพราะฉะนั้นในเรื่องของปริมาณของการดื่มน้ำเอาให้เหมาะสมนะคะ สักประมาณ สองถึงสองจุดห้า ลิตรก็พอ หรืออาจจะปรับตามกิจกรรม แล้วก็ลักษณะสีของปัสสาวะร่วมด้วยนะคะ แค่นี้ก็จะสามารถบำรุงไตได้ดีที่สุด และก็ที่สำคัญปลอดภัยที่สุดด้วยและมาถึงเคล็ดลับที่สามนะคะในการดื่มน้ำให้บำรุงไตได้ดีที่สุดก็คือดื่มให้ถูกวิธีนะคะ ก็คือดื่มสม่ำเสมอตลอดทั้งวันไม่หนักไปเวลาใดเวลาหนึ่งนะคะ ตื่นเช้ามาปุ๊บหนึ่งแก้วนะคะ เพื่อที่จะกระตุ้นระบบขับถ่ายกระตุ้นไหลเวียนเลือดนะคะ หลังจากที่เราเนี่ยไม่ได้ดื่มน้ำมาตลอดทั้งคืน การเปิดสวิตช์ให้ร่างกายเนี่ยกลับมาทำงานได้ตามปกติมากยิ่งขึ้น และหลังจากนั้นก็คือเฉลี่ยดื่มไปทั้งวันนะคะ จะทำให้ระบบไหลเวียนเลือดดีเลือดไปเลี้ยงไตได้ดี เป็นการบำรุงไตที่ดีมากๆนะข้อควรระวังนิดนึงนะคะ ก็คือเราไม่ควรดื่มน้ำใกล้กับเวลานอน หรือว่าดื่มน้ำก่อนนอนเนี่ยมากจนเกินไปนะคะ ปริมาณที่ควรดื่มเนี่ยสองลิตรถึงสองลิตรครึ่งควรจะเคลียร์ให้จบก่อนหนึ่งทุ่มนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยไปดื่มน้ำใกล้ๆกับเวลานอน มันอาจจะทำให้เราต้องลุกขึ้นมาปัสสาวะในช่วงที่เรานอนนะคะ ขัดขวางการนอน ขัดขวางการหลั่งของโกรทฮอร์โมน ซึ่งจะช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายรวมไปถึงซ่อมแซมไตนะคะ อาจจะทำได้ไม่ดีเท่าที่ควร เพราะฉะนั้นแนะนำว่าไม่ควรดื่มน้ำเยอะๆในช่วงเวลาก่อนนอนนะคะก็ครบไปแล้วนะคะกับสามเคล็ดลับในการดื่มน้ำบำรุงไตให้ได้ผลดีที่สุดนะคะ เดี๋ยวพี่กานต์ทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะว่ามีอะไรบ้าง อันที่หนึ่งก็คืออยากให้พวกเราเนี่ยดื่มน้ำเปล่าเป็นหลัก หรือดื่มเครื่องดื่มต่างๆที่ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลนะคะ อันนี้เนี่ยจะช่วยลดความเสี่ยงของเบาหวานลงไต ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคไตจากโรคเบาหวานได้นะคะ อันที่สองก็คือดื่มในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ วันหนึ่งเนี่ยให้ได้สักประมาณ สองถึงสองจุดห้า ลิตร หรืออาจจะปรับตามกิจกรรมที่ทำนะคะ ออกกำลังกายเสียเหงื่อเยอะๆ หรือดูจากสีของปัสสาวะนะคะ ถ้าสีของปัสสาวะสีเหลืองเข้มมากๆ แสดงว่าร่างกายของเราขาดน้ำก็อาจจะดื่มเพิ่มขึ้นได้นะคะ และมีข้อห้ามก็คือไม่ควรดื่มน้ำเยอะจนเกินไป สี่ ลิตร ห้า ลิตร หก ลิตร อันนี้อันตรายถึงชีวิตนะคะ เพราะอาจจะทำให้เกลือแร่โซเดียมในร่างกายเนี่ยต่ำผิดปกตินะคะ จนมีผลเกี่ยวกับสมองนะ อาจทำให้สมองบวมชักและเสียชีวิตได้นะคะ และอันที่สามก็คือดื่มอย่างถูกวิธีนะคะ ก็คือเฉลี่ยดื่มทั้งวัน เริ่มต้นหนึ่งแก้วเป็นการสตาร์ทนะคะ กระตุ้นระบบขับถ่าย แล้วก็กระตุ้นระบบไหลเวียนเลือดนะคะ และหลังจากนั้นก็คือดื่มสม่ำเสมอทั้งวัน ก็จะทำให้ระบบไหลเวียนเลือดเนี่ยทำงานได้ตามปกติทั้งวัน ส่งเลือดไปเลี้ยงไตได้ดีมากยิ่งขึ้น เป็นการบำรุงไตที่ดีมากๆนะคะ ก็ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์พี่กานต์ก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องรู้ไว้จะได้ไม่ป่วยไว้ด้วยนะคะ ช่องสุขภาพที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพแบบเข้าใจง่าย และสามารถที่จะนำไปปรับใช้ได้จริง สุดท้ายนี้ขอให้พวกเราทุกคนสุขภาพแข็งแรง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะพี่กานต์รู้ไว้จะได้ไม่ป่วยค่ะ สวัสดีค่ะ